ในคลิปนี้นะครับดิวก็จะพาไป vlog ด้วยกันนะ ไปรับ iPhone 16 Pro Max นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมานะครับ ไปรับเครื่องพร้อมๆกับดิวนะ แล้วก็เดี๋ยวดิวจะพามาป้ายยา accessories ต่างๆ ที่น่าซื้อน่าใช้มาใช้คู่กับน้อง iPhone 16 Pro Max ของเรากันนะครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ติดตาม vlog นี้ได้เลยนะครับผมบอกหมดทุกอย่างครับผม สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DewChatchai Channel นะครับ ถ้าเข้ามาแล้วดิวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของดิวด้วยนะครับผมในคลิปนี้นะ ตื่นเต้นมาก ๆ เลยจ้ะเพราะจะเป็นวันที่ดิวจะมารับเจ้าน้อง iPhone 16 Pro Max นะครับ สีขาวความจุ สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์นะครับผมวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นวันที่ iPhone 16 Series เนี่ยเขาเปิดขายอย่างเป็นทางการสู่สาธารณะเป็นวันแรกนะครับ และดิวก็ได้ทำการจอง iPhone 16 Pro Max สีขาวของดิวเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยาแล้วนะ วันนี้ผ่านมาประมาณ เจ็ด วันนะครับ สินค้ามาถึงที่ศูนย์แล้วนะครับผมวันนี้ดิวก็ต้องเดินทางมารับนะจ๊ะ ดิวสั่งซื้อกับ Studio เซเว่น นะครับผมจะบอกว่าดิวใช้วิธีการ trade in นะครับผมก็คือเอาเจ้า iPhone สิบสี่ Pro Max ตัวนี้นะครับที่ใช้มา สอง ปีแล้วนะมา trade in นะ ตอนที่มาเทรดเนี่ยเขาก็ตีราคาให้ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ แล้วก็หักลบไปจากราคาของเจ้า iPhone 16 Pro Max นะครับตกก็คือเหลืออยู่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทบาทถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเราเทรดดีกว่าเอาตัวนี้มาแลกเลยดีกว่านะครับ เจ้าน้อง สิบสี่ Pro Max ที่ใช้มา สอง ปีก็ถึงเวลาจะต้อง bye bye กันแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมารับเจ้า สิบหก Pro Max นะครับ แล้ววันที่มาจองเครื่องนะครับก็ได้ซื้อพวกอุปกรณ์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเคสจะเป็นฟิล์ม หรือว่าจะเป็นตัวปกป้องเลนส์หลังกล้องนะครับซื้อมาทีเดียวเลยนะเขามีโปรโมชั่นว่าถ้าเกิดซื้อเกิน สองพัน บาทเนี่ยจะได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาทนะครับอันนี้ดิวซื้อมาประมาณ สองพันหนึ่งร้อย บาท ได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาทก็เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าบาทนะครับสรุปว่า accessories อะไรต่างๆ ครบเลยนะ ตอนนี้เหลือแค่เดินเข้าไปที่ศูนย์แล้วก็รอรับเครื่องนะครับซึ่งวันนี้ดิวนัดมารับตอน สิบเอ็ด โมง ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงสี่สิบ นาทีแล้วเนาะเดี๋ยวเข้าไปในห้างก่อนนะแล้วก็ไปซื้อกาแฟกินอะไรกินก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปรับเครื่องกันนะครับผม
A few moments later.
ถึงหน้าร้าน Studio เซเว่น แล้วนะครับผมตอนนี้เราคิวที่ สิบเอ็ด โมงนะ ก็ต้องรอคิวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะมา unbox กันนะครับผมว่าหน้าตาเครื่องใหม่ของเราจะเป็นยังไงนะทุกคน
วันนี้คุณลูกค้าซื้อเป็น iPhone อ่า สิบหก Pro Max
Pro Max ครับผม
ครับผมแล้วก็อ่าหน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิก
ใช่
สี White Titanium ถูกต้องนะครับ ขออนุญาตเปิดกล่องนะคะ
ได้เลยครับ
ยินดีต้อนรับสู่ iPhone เครื่องใหม่ของคุณลูกค้านะคะอันดับแรกตรวจสอบสภาพภายนอกก่อนเปิดเครื่องนะครับ
ได้เลยครับ
อืม อืมอุ้ยเคสสวยมากเลยอะ เอเอเออะไรอะไรนะมอง ยูนิค
กลับขึ้นรถมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ได้เครื่องมาเรียบร้อยแล้ว iPhone 16 Pro Max นะครับ สีขาว สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์นะครับ นี่เลยจ้า สวยงามมากเลยนะครับ ให้ดูนะครับว่ามี Camera Control นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าจอจี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเรากลับไปที่ออฟฟิศกันดีกว่านะ เดี๋ยวดิวต้องไป backup ข้อมูลนะครับ โหลด Restore ข้อมูลจาก iCloud มาลงเครื่องนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเมาท์มอยกันดีกว่านะครับ กับ First Impression นะว่ารู้สึกยังไงบ้าง หน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปคุยกันต่อที่สตูดิโอนะครับ กลับมาถึงออฟฟิศเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวดิวขออนุญาต restore ข้อมูลจาก iCloud นะครับผมมาลงเครื่องใหม่ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเมาท์มอยกันนะครับผมว่า first impression นะมีอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวดิวจะป้ายยาด้วยนะครับว่า accessories ต่างๆ ที่ดิวซื้อมาใหม่นะครับเพื่อใช้กับน้อง iPhone 16 Pro Max เนี่ยปีนี้ซื้ออะไรมาบ้างจะบอกว่าซื้อเยอะเลยเพราะว่าดิวเปลี่ยนพอร์ตจาก Lightning ใน iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับผมมาเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C ใน สิบหก Pro Max นะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์เสริมต่างๆเนี่ยเปลี่ยนยกแพ็คยกกระบี่หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะจะป้ายยาว่าอะไรน่าซื้อบ้างนะครับ เอาละครับผมพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวดิวจะมาพูดถึง first impression กับน้อง iPhone 16 Pro Max ก่อนนะครับ บอกก่อนเลยว่าดิวเนี่ยย้ายมาจาก iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับผมสำหรับรุ่นปีที่แล้วคือรุ่น สิบห้า Pro Max เนี่ยดิวไม่ได้ซื้อนะ เพราะดิวรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรเท่าไหร่นะครับ นอกจากพอร์ต Type C นะ
จริงมันมีเยอะแหละ แต่ว่าความรู้สึกเราเรารู้สึกว่าลาก สิบสี่ Pro Max ต่อดีกว่า จนมาถึงปีนี้นะคะ
สิบหก Pro Max แล้วนะก็รู้สึกว่าแบตเตอรี่ สิบสี่ Pro Max เนี่ยเริ่มเสื่อมแล้วนะครับ แล้วก็หลาย ๆ อย่างมันเริ่มจะไม่ทันสมัยแล้ว แล้วมันก็ไม่รองรับ Apple Intelligence ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะได้เวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนมาเป็นรุ่นใหม่ของปีนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือ iPhone 16 Pro Max ครับดิวเลือกเป็นสีขาวนะ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง restore ข้อมูลจาก iCloud อยู่นะ ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าระหว่างนี้ที่เขากำลังโหลดอยู่เนี่ยเราก็สามารถทำนู่นทำนี่ใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่แบบว่ามี Wi-Fi แรง ๆ ที่บ้านนะดิวแนะนำเลยนะว่าเวลาที่เราไปรับเครื่องอ่ะเราก็คือ backup iCloud ไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็เอาเครื่องกลับบ้านมา restore ที่บ้านก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลายืนกันนานๆที่ store นะครับที่ช็อปนะ นี่เลยสำหรับ first impression นะ จอใหญ่ขึ้นใช่ไหมทุกคนจาก หกจุดเจ็ด นิ้วเนี่ยมาเป็น หกจุดเก้า นิ้ว แต่ดิวจะบอกว่าดิวรู้สึกว่าเครื่องมันเล็กลงนะ ความรู้สึกเวลาเราจับอะรู้สึกว่าเครื่องมันเล็กลงแล้วเบาลง แต่จริงๆตามสเปคก็คือมันใหญ่ขึ้นนะ แล้วมันก็หนักขึ้นด้วยนะครับ แต่ความรู้สึกเราอะเรารู้สึกว่ามันเล็กลงอะไรลงนะ รูปลักษณ์ภายนอกแทบจะไม่ต่างอะไรเลยนะครับ จะมีส่วนที่ต่างมากๆเลยก็คือนี่เลย Camera Control นะครับ สามารถซูมเข้าซูมออกนู่นนี่นั่นได้นะครับ ถ้าใครอยากรู้ฟังก์ชันอันนี้แบบละเอียดนะก็ไปดูคลิปคนอื่นเขาได้เลยนะครับเขามีรีวิวเกี่ยวกับสเปคเอาไว้เต็มไปหมดเลยนะ สิ่งที่ทำให้ดิวตัดสินใจซื้อในปีนี้เนื่องจากว่าเครื่องเก่าของดิวนะครับมันเป็นพอร์ต Lightning รุ่นสุดท้ายแล้วเนาะดิวก็ต้องการจะอัปเกรดเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นะเพื่อที่ว่าในอนาคตเวลาดิวซื้ออุปกรณ์เสริมต่างๆเนี่ยดิวจะได้ไม่ต้องมากังวลไงว่ามันจะใช้กับรุ่นต่อๆไปไม่ได้ ถ้าเกิดสมมติว่าดิวยัง stick อยู่กับเครื่องเก่าแล้วดิวก็ซื้ออุปกรณ์เสริมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเวลาดิวเปลี่ยน iPhone เครื่องใหม่นะดิวต้องยกเครื่องอุปกรณ์เสริมใหม่ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นไมค์ไร้สายต่างๆ เพราะว่าดิวทำคอนเทนต์ด้วยนะครับผมต้องมีไมค์ไร้สาย
ต้องมีนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเราได้พอร์ตใหม่มาใช้เนี่ย
แปลว่าเราจะสามารถซื้ออุปกรณ์เสริมเนี่ยให้กับเขาได้อย่างไม่ต้องกังวลเลย เวลาเขาเปลี่ยนพอร์ตเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ รวมๆ first impression ก็อาจจะไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากมายนะครับ ก็คือคล้ายๆเดิมเลยคล้ายๆเดิมเนี่ยให้ดูใกล้ๆนะครับ คล้ายๆเดิมเลย ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับ first impression เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่ามันถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วแหละ เพราะว่า สอง ปีมาแล้วเนี่ย เจ้าน้อง สิบสี่ Pro Max ของดิวเนี่ยแบตเตอรี่เริ่มเสื่อมแล้วนะครับผมทุกคน เอาละครับผม first impression จบไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดิวจะมาป้ายยานะ อุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่ดิวซื้อมาใหม่เพื่อน้อง สิบหก Pro Max นะครับ จะบอกว่าซื้ออุปกรณ์ใหม่เยอะมากหลากหลายมาก ไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนพอร์ตแล้วอย่างที่บอกนะครับ เริ่มแรกเลยที่จะมาป้ายยานะ ก็คือนี่เลยครับ นี่เลยแท้แดนะครับ นี่เลยนี่เลยนี่เลย ตัวนี้เป็น power adapter สามสิบ วัตต์นะครับ เนื่องจากว่าน้อง iPhone 16 Pro Max เนี่ยมันมีข้อมูลหลุดออกมานะครับที่เขาส่งข้อมูลทางเทคนิคเนี่ยไปให้รัฐบาลจีนเนาะมีข้อมูลหลุดออกมาว่า iPhone 16 Series ของปีนี้นะครับรองรับ fast charging ได้ถึง สี่สิบห้า วัตต์เลยนะครับพอมันรองรับได้ถึง สี่สิบห้า วัตต์เนี่ยอะแดปเตอร์ ยี่สิบ วัตต์ที่บ้านก็เริ่มแบบเอ๊ะไม่อยากได้แล้ว เพราะว่าเราต้องการประสิทธิภาพการชาร์จสูงสุดของน้องนะครับดิวก็เลยแบบอ่ะง่ายๆเลยก็คือเอาอะแดปเตอร์ สามสิบ วัตต์ก็ได้ แล้วตัวนี้มันคุ้มตรงที่ว่ามันใช้กับ iPad ได้ด้วย ใช้กับ MacBook Air ได้ด้วยนะครับผมก็คือนี่เลยนะครับเป็นอะแดปเตอร์ สามสิบ วัตต์ของแท้นะของ Apple นะครับถ้าใครอยากได้สินค้าตัวไหนเดี๋ยวดิวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใน description box นะครับแต่ข้อเสียของน้องก็คือว่าน้องจะค่อนข้างมีน้ำหนักแล้วก็ใหญ่นิดนึงนะครับเนื่องจากจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะแดปเตอร์ของ MacBook Air จ้า แต่มันชาร์จ iPad ได้ชาร์จ iPhone รุ่นใหม่ๆได้นะครับตัวนี้ สามสิบ วัตต์ก็น่าจะทำให้การชาร์จเร็วขึ้นกว่าอะแดปเตอร์ ยี่สิบ วัตต์ธรรมดาทั่วไปนะครับก็แนะนำให้ซื้อกันเลย ทีนี้เราก็เลยกังวลไงว่าถ้าเราไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเราต้องแบกอะแดปเตอร์อันใหญ่เบ้อเร่อขนาดนี้มันก็จะลำบากใช่ไหมก็เลยสั่งซื้ออะแดปเตอร์ สามสิบ วัตต์มาเพิ่ม แต่ว่าคราวนี้เป็นของแบรนด์ Anker นะครับผมนี่คือน้อง Anker นะครับอะแดปเตอร์ สามสิบ วัตต์ แล้วดูตัวเขาดิเล็กมากเลยเห็นปะดิวเทียบให้ดูกับของ Apple นะครับ Anker เขาเคลมว่าของเขาเนี่ยเล็กกว่าของ Apple เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับในขณะที่มันสามารถชาร์จ สามสิบ วัตต์ได้เท่ากันนะแล้วตัวนี้มีชิปควบคุมอุณหภูมินะครับไม่ให้อุณหภูมิมันเกินนะแล้วก็มีระบบ Security ป้องกันไฟช็อตป้องกันไฟอะไรตลอดเวลานะครับผมซึ่งดีมากๆเลยนะดิวก็ไปทำการบ้านมาแล้วนะครับว่าเป็นที่นิยมมากๆเลยนะแล้วก็เป็นของเทียบที่คุณภาพสูงมากนะครับแบรนด์ Anker นะครับตัวนี้นะถ้าใครอยากได้เดี๋ยวดิวแปะลิงก์เอาไว้ให้ใน description box นะครับสามารถไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับเล็กและเบามากเดี๋ยวดิวจะเทียบให้ดูกับหัวชาร์จรุ่นเก่าของ Apple นะครับอันนี้เป็นหัวชาร์จ ห้า วัตต์แท้ของ Apple แบบโบราณนะทุกคนนะกับอันเนี้ยของ Anker นะครับ สามสิบ วัตต์ใหญ่กับ ห้า วัตต์นิดเดียวเองเห็นไหมครับเหมาะกับการพกพาไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศมากๆเลยนะเจ้าน้อง Anker ตัวนี้นะครับราคาก็ไม่แพงนะซื้อตอน Flash Sale หรือว่าซื้อตอนลดราคานะถูกมากๆเลยนะครับตัวนี้นะ สามสิบ วัตต์ charger นะครับต่อไปนะครับสายชาร์จจ้า มีสายชาร์จหลายตัวมากเลยนะครับ เริ่มที่ตัวแรกก่อนเลยตัวแรกเนี่ยแถมมากับเครื่องอยู่แล้วนะ จะบอกเลยว่าทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วนะครับว่า Apple iPhone สมัยเนี้ยเขาไม่ได้แถมหัวชาร์จมาแล้วเนาะแต่เขายังแถมสายชาร์จมาให้นะครับ สายชาร์จอันนี้ก็เป็นสายชาร์จแบบถักนะครับ ความยาว หนึ่ง เมตรนะ รองรับการชาร์จ power delivery อยู่ที่ หกสิบ วัตต์นะครับ สายมันก็จะเนี่ยนะครับเนี่ยดูทนทานกว่าสายปกตินะ เพราะเป็นสายถักนะครับ อันนี้เป็นของที่แถมมากับตัวเครื่องนะครับหนึ่งอันนะจ๊ะ ไม่พอนะครับดิวก็ไปซื้อมาเพิ่มอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นของ Anker เหมือนกันนะ ยู เอส บี ซี to ยู เอส บี ซี นะครับ ตัวนี้จะพิเศษนิดนึงตรงที่ว่าเขาสามารถรองรับการชาร์จได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ สายนี้สามารถใช้ชาร์จโน้ตบุ๊กชาร์จอะไรที่มันแบบใหญ่ ๆ ได้เลยนะครับ รองรับการชาร์จถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ แล้วก็เป็น Ultra Durable นะ ก็คือมีความคงทนแข็งแรงมากมายเลยนะ ความยาวอยู่ที่ เก้าสิบ เซนติเมตรนะครับ อันนี้นะ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ เป็น ยู เอส บี ซี to ยู เอส บี ซี นะครับ ซื้อมาเพิ่มอีก หนึ่ง อันนะ บอกก่อนว่าที่ดิวต้องซื้อสายชาร์จเยอะๆ แล้วก็หัวชาร์จหลายๆอันเนี่ย เพราะว่าเนี่ยหนึ่งเลยคือเอาไปใช้ที่บ้านนะครับสองก็คือมาใช้ที่ออฟฟิศก็คือที่นี่นะครับ ที่เป็นทั้งออฟฟิศแล้วก็สตูดิโอด้วย ตอนกลางวันเวลามาทำงานจะมาทำงานที่นี่ก็ต้องมีสายชาร์จแล้วก็มีหัวชาร์จสำหรับที่นี่ด้วยเผื่อแบตหมดนะครับ แล้วก็จะมีสายชาร์จกับหัวชาร์จอีกอันนึงเอาไว้ใส่ในกระเป๋าเดินทางเผื่อจะไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศนะครับ สรุปก็คือดิวต้องมีหัวชาร์จสายชาร์จเนี่ยอย่างน้อยๆเลย สาม เซต เวลาเราอยู่บ้านก็มี เวลาเรามาออฟฟิศก็มี เวลาเราไปเที่ยวเราก็มีนะครับ สายต่อไปนะครับนี่เลยนะครับ อันนี้เป็นสายความยาว เก้าสิบ เซนติเมตรของ Anker เหมือนกันนะครับ รองรับการชาร์จ power delivery อยู่ที่ หกสิบ วัตต์นะครับ อันนี้เป็นสายแบบปกติเลยนะ หกสิบ วัตต์ความยาว เก้าสิบ เซนติเมตรของ Anker นะครับดิวก็เอาไว้ใช้ที่ออฟฟิศนะจ๊ะอันนี้นะ สายของ Anker นี่ไม่ต้องกลัวนะครับ ความคงทนมาตรฐานการผลิตเนี่ยไม่ได้แพ้สายแท้เลยนะทุกคน แล้วก็ราคาย่อมเยากว่าด้วยนะครับ อันนี้พูดเรื่องจริงนะ ไม่ได้เคลมด้วยตัวเองนะ แล้วก็ไม่ได้สปอนเซอร์ด้วยนะครับ แต่ว่าดิวไปดูพวก tech YouTuber ของฝรั่งบ้างของคนไทยบ้างอะไรเงี้ย ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะ mention ถึงยี่ห้อนี้ถึงแบรนด์นี้นะครับว่าเป็นสายที่มีคุณภาพสูงนะไว้ใจได้นะครับ แล้วก็ใช้ได้เลยไม่ต้องกลัวอันตรายจะเกิดขึ้นกับเครื่องของเรานะครับ อีกอันเลยก็คืออันนี้นะครับ Anker เหมือนกันนะ แต่ความเจ๋งของตัวนี้อยู่ที่ความยาวเห็นไหมครับ ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรคือเป็นความฝันของดิวมาตั้งนานแล้วที่ดิวอยากมีสาย สอง เมตรของ iPhone เนาะ แต่สาย สอง เมตรของ iPhone แท้ของ Apple เนี่ยมันค่อนข้างแพง ก็เลยมาซื้อของเทียบนะครับผมอันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะของ Anker นะครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเอาไปเที่ยวนะ เพราะว่าเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศเนี่ยเราต้องไปอยู่โรงแรมใช่ไหมบางโรงแรมเนี่ยหัวจ่ายไฟเนี่ยอยู่ไกลกับหัวเตียงนะครับ ถ้าเกิดเรามีสายชาร์จที่ยาวพอเนี่ยมันอาจจะทำให้เราสามารถเล่นโทรศัพท์มือถือแล้วก็ชาร์จไปด้วยอยู่บนเตียงได้สบายมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ดิวก็เลยว่าดิวจะเอาใส่กระเป๋าเดินทางนะครับเผื่อเดินทางไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเนาะ power delivery อยู่ที่ หกสิบ วัตต์นะครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้แฟนป้ายยามานะครับ ก็คือหูฟังบลูทูธนะครับ อันนี้เป็น earbuds นะครับ ปกติเนี่ยไม่เคยคิดจะซื้อใช้เลย เพราะว่าชอบใช้แบบมีสายไง แต่ว่าคราวนี้ดิวใช้แบบมีสายไม่ได้แล้ว เพราะอันที่มีสายของดิวเนี่ยเป็นพอร์ต Lightning พอเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่เป็น ยู เอส บี Type C เนี่ยเราก็ต้องหาตัวใหม่ใช่ไหมตอนแรกจะซื้อแบบมีสายแล้วก็ไปปรึกษากับแฟน แฟนก็ดุเลย บอกว่าเธอจะไปซื้อแบบมีสายทำไม แบบไร้สายมันก็ราคาไม่แพงเหมือนกัน ตอนแรกดิวก็เถียงนะ เพราะว่าเราไม่เคยดูของเทียบเลยนะ เรารู้จักแต่ของ Apple เนาะ Apple เขาขายอันละหลายพันบาทมากเลยนะครับ ซึ่งดิวก็รู้สึกว่ามันแพงเกินไปก็ไม่อยากซื้อเนาะ ทีนี้แฟนก็เลยเบิกเนตรนะครับบอกว่าเธอไปดูของ Xiaomi จ้ะ Redmi นะจ๊ะ ดิวก็เลยไปดูได้ตัวนี้มา ห้าร้อย กว่าบาทเองทุกคน ตัวนี้คือ Redmi Buds หก Lite นะครับ หน้าตาก็คือสวยงามมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกล่องชาร์จนะ เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ พอเปิดมาปุ๊บก็จะมีไฟติดนะทุกคน แล้วก็เนี่ยเห็นไหมครับ เจ้าน้องก็คือจะมีอย่างนี้พร้อมใช้งานได้เลย ใส่หูได้เลยนะทุกคน แล้วก็ pair กับบลูทูธอัตโนมัติเลยนะครับ ปังปัวปุริเย่มากเลย ลองใช้แล้วนะ เสียงดีมาก ใช้งานได้ดีมากๆเลย เป็นของเทียบราคา ห้าร้อย กว่าบาทที่แบบเปิดโลกดิวเลย ดิวเข้าใจมาตลอดเลยว่าหูฟังไร้สายบลูทูธเนี่ยมันจะต้องแพงมากนะครับ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทอะไรอย่างนี้เนาะ แต่อันนี้ ห้าร้อย กว่าบาทนะ ใช้ปังมากเลยทุกคน แล้วก็แบตเตอรี่ยาวนานนะครับผมดิวฟัง Spotify นะแบบทั้งคืนอะไรเงี้ย ก็คือได้แบบยาวๆเลยทุกคน เหมือนเดิมนะครับผม ถ้าเกิดใครอยากได้สินค้าตัวไหนก็ไปกดสั่งซื้อกันได้เลยที่ description box นะครับดิวทิ้งลิงก์เอาไว้ให้หมดเลยนะครับ เอาละครับทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่พาไป vlog นะครับไปรับเครื่อง iPhone 16 Pro Max สีขาวนะครับของปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะ แล้วก็มาแนะนำป้ายยาอุปกรณ์เสริมที่น่าใช้กับ iPhone 16 Pro Max ของปีนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะดิวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของดิวด้วยนะครับดิวมีคลิปใหม่ๆออกมาตลอดเลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้ดิวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ บ๊ายบาย